ถนัดบ่ล่ะ ระวังแจ๊ดเออ แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดระวัง แจ๊ดอย่าบอกเด้อระวังเสาทับขาเด้อ นั่นนี่จับไปดีๆระวังเด้อนั่นนี่ เออ หาแจ๊ดเออ <laughs> ถ้าปะนั้นบ่